สู้ตี สู้ตี โอ้ เล่นว่า บาด สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับ สองพี่น้องพาสุดยอดครับผม มื้อนี้มาเสนอในเมนูครับ หอยแครงอีกแล้ว หอยแครงอีกแล้วพี่น้อง กับปลาหมึก ปลาหมึกลวกนะครับ ปลาหมึกลวกฮ้อน น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มบักถั่ว สุดยอดครับ สุดยอด หาสุดยอดเลยกันพี่น้อง มาครับ มา เดี๋ยวแกะให้จารย์นัทก่อนเลยครับ อันดับแรกต้องเปิดฉากด้วยพี่นัท นี่พี่น้อง หอยแครง เลือดฉ่ำๆ ครับ ตักน้ำจิ้มให้เลย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ หน่วยใหญ่พี่น้อง ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ เนี่ยพี่น้อง สองสามหน่วย บ่ไหวคือกันแล้วพี่น้องนะ ช่วยครับ ช่วยนำกันครับ อย่ารีรอครับ ไม่รีรอนะฮะ ผมสิห่อนะพี่น้อง หนวดปลาหมึก นี่ใส่เป็นหนวดเลย กัดหอม โอ้ กัดหอมสู้ บาด มันกินคนคลักครับพี่น้อง มันกินคนคลัก สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอด พี่นัทการันตีนะฮะว่าสุดยอดครับ โอ้โห แจ้งมาแจ้งเนี่ย แจ้งมือสั่น สู้ตี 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 ไม่ บ่สู้พี่น้อง เก่งเกินคนบ่ ใส่แบบนี้เลยครับพี่น้อง กินบ่ปลาหมึก
บ่
บ่ <laughs> อันยังบ่ได้เอาน้ำเส้นบ่
เอา
เอาเนาะ นี่ครับ กินพี่น้อง ปึ๊บ น้ำจิ้มใส่ไข่นะครับพี่น้อง เอา ว้า <laughs> คำใหญ่ๆ เอาหนึ่ง สอง วุบ เข้าหู เรียบร้อย อ้าว เคียงไงดีพี่น้อง สดหน่อยสดๆ เอ้ย ใส่นำกันไปเบิด นี่จังซี่ดีกว่าพี่น้อง แซ่บ มา สุดยอด มื้อนี้หอยแครงมาสู่พี่นัทกินนะครับ สุดยอดฮะ ใส่ทุกคนเลยพี่น้อง คำนี้ คำนี้พี่น้อง คำนี้ นี่กินได้ครับ ฟังเสียงมันกรอบ ผักใหม่สด ไง จัดให้จานหนึ่ง หลิมได้เอือดแต่ว่า แซ่บ แซ่บพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น บักหอย ของมัก อ๋อ จวดจัด อึ๊บ ฟาดบึ้มมาไป เสียงยำดังกึ๊ด เนี่ย ขอสองมือนะพี่น้อง มันบ่เต็มปาก สุดยอดพี่น้อง เอาละ ใหญ่ สองนิ้วผมเลย เอาอีกแล้ว มันสู้อีกแล้วพี่น้อง มันสู้อีกแล้ว บ่สู้ เปลี่ยนไหม <laughs> อ่ะ สองเลยบ่ เบิ้ลสองบ่ สองเลยครับพี่น้อง คำใหญ่คำโตกัน <laughs> โอเค งั้นว่าโอเค ว่าซั่นเนาะ เบิ้ลสอง พี่นัทบอกโอเค ตัดขนมจีนเข้าไป โอ้ย จะไม่ยังติดไม้ติดมือพี่น้อง ใส่มือเลยพี่น้อง ใส่มือเด้อ อยาก เอา
บ่เอาครับ
เอาบ่น้ำเดี๋ยวลิ้นออกให้ไป ฮึบ บัม พี่น้อง ปลาหมึก ห่วย อย่าดิ้นนะ กัดหอมดีเลยวะ จนมือสั่นพี่น้องเอ้ย แกะหอยแครง เอากินฉ่ำๆ นะครับ เออ เลือดไหลย่อย ลงไว้นี่ดีกว่า ไม่เอานะ อร่อยพี่น้อง ทำมันหน่วย หอมเปรี้ย ได้ยัง ได้ปะ อร่อยเก๋ โอ้เร่งทว่า เร่งทว่าเร็วว่าสันจานันบอกโอ้ แสดงว่าแซ่บครับพี่น้อง เอา หนึ่งสอง เนี่ยสูงไงมันจะไหลลงคอดิ กินอย่างเดียวไม่มีปาก เอาละพี่น้อง คำโตๆ มันทั้งหวานเลยนี่ ผักกรอบๆ มีความสุขครับ อ๋อ แอะแอะ ไม่ เผ็ดอยู่บ่ มา หนึ่ง สอง เบิ่ม ไหลลงซ่างไปแล้ว กะว่าจะหาหน่วยใหญ่กว่านี้ครับพี่น้อง โอ้ หาบ่เห็น จะกินหน่วยทำปั้นนี่นะ นี่หวานจ้วยแท้ๆ นี่ แบบคำเดียวรู้เรื่องครับพี่น้อง คำเดียวรู้เรื่อง แกพี่น้องบ่ต้องปอก เออ ไงวะ นุ่มเนาะ บ่ได้ก็เลียๆ เลย อ้าว จะเดือด จะเดือด ตื่นเบิดพี่น้อง ฮึบ ฮึบ ไหลลึด ลึดลงไป ลองหน่วยไทยพี่น้อง วันนี้ได้มาหน่อย น้ำจิ้มพี่น้อง โอ้ย ใส่ไข่ ครับพี่น้อง สุดยอด
เบิดแล้ว
แล้ว ยังกินเบิดอิ่มแล้วอาจารย์ น้อง แบบ เอา สองพี่น้องเอามากินโชว์นี่ พี่น้อง เท่านี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์
โอ้ย
กดแชร์
โอ้ย
กดซับสไครบ์ กริ๊ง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  ให้พวกเราสองคนนั้นนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนนั้นนะครับ พี่น้องพาสุดยอด เดี๋ยววันหน้าที่มากินอหย่างใหม่ ฝากติดตามด้วยนะพี่น้อง หาได้มีแนวใหม่ๆมากินครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย